สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำตัวนะคะ ครูชื่อครูตุ๊ก หรือว่าชื่อจริงว่าชลกรกลิ่นบุภานะคะ เรียกง่ายๆว่าครูตุ๊กค่ะ ครูสอนชั้นอนุบาล1แล้วก็อนุบาล2นะคะ
ค่ะ คุณครูชื่อคุณครู Thichakorn Supraksa นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าคุณครูโอปอนั่นเองค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล 3 ค่ะ วันนี้คุณครูจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการดูแลตนเองนะคะ ให้ห่างไกลจากโควิด -19 เด็กๆ อยากดูหรือยังคะ ใครอยากดูแล้ว
ใคร
ยกมือขึ้นเล
ยกมือขึ้นค่ะ
ย ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆ เมื่อกี้ดูคลิปวิดีโอการ์ตูนเกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเขาบอกว่าอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เรามาช่วยกันสรุปนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่าให้ล้างมือด้วยสบู่จะเป็นสบู่เหลวหรือว่าสบู่ก้อนก็ได้นะคะ หรือไม่ก็แอลกอฮอล์ค่ะนะคะ ต่อไป ข้อที่2ก่อนออกจากบ้าน ให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
แบบนี้
ให้สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ ข้อ 3 เว้นระยะห่าง
แบบนี้
1 ถึง 2 เมตรนะคะ ข้อ 4ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่า
จะเป็น
หน้ากากอนามัยหรือว่าเสื้อผ้านะคะ เราไม่ใช้ของร่วมกับคนอื่น
แก้วน้ำด้วยลูก
แปรงสีฟันด้วยนะคะ อันนี้ห้ามเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ซึ่ง แมสที่เราใช้แล้ว เราสามารถเอาไปซักน้ำให้สะอาด แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งนำกลับมาใช้ใหม่ได้เลยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆจำได้ไหมคะ มีใครจำได้บ้างเอ่ย ยกมือขึ้นเลย โอ้ เก่งมากเลยนะคะ ทุกคนจำได้ แล้วคุณครูขอให้เด็กๆปฏิบัติตามนี้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะ ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกัน คราวหน้านะคะ ในคลิปหน้านะคะ
คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะใส่แมสใส่แมส
ดีค่ะ แล้ว อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย